ใยอาหารกับโรคเบาหวานมีความสำคัญอย่างไร และสัมพันธ์อย่างไรคำตอบอยู่ในคลิปนี้ละค่ะ โรคเบาหวานสิ่งที่สำคัญคือต้องควบคุมอาหารและเลือกรับประทานอาหารอย่างถูกต้องเรามาฟังเลยค่ะใยอาหารกับโรคเบาหวานมีความสำคัญกันอย่างไรค่ะ เส้นใยอาหารกับโรคเบาหวานพี่ปลาบอกเลยว่าเส้นใยอาหารชนิดไม่ละลายน้ำจะช่วยเพิ่มปริมาตรน้ำในกระเพาะทำให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้นจึงช่วยควบคุมน้ำหนักได้อุ้ยแหล่งอาหารธรรมชาติมีอะไรเหรือคะข้าวสาลีข้าวโพดผักต่างๆข้าวกล้องเมล็ดถั่วเปลือกแข็งค่ะ อันที่สองเส้นใยอาหารชนิดละลายน้ำได้ บอกเลยว่าเส้นใยอาหารชนิดละลายน้ำได้ มีคุณสมบัติเคลือบผนังลำไส้ทำให้ร่างกายดูดซึมน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดช้าลง เป็นการช่วยปรับระดับน้ำตาลให้คงที่แหล่งอาหารมีอะไรคะธัญพืชไม่ขัดสีถั่วเมล็ดแห้ง เช่นถั่วแดงเหลือง ผลไม้บางชนิดแต่ต้องเลือกนะคะ ผลไม้ที่ไม่หวานฝรั่งสุดยอดแน่ๆค่ะ แน่นอนค่ะสำหรับคนที่ไม่สามารถเลือกทานอาหารหรือซื้ออาหารได้ไม่สะดวกในที่ต่างๆ พี่ปลามีคำตอบเราต้องมีตัวช่วย ติดตามพี่ปลาในคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมค่ะ ติดตามพี่ปลาเพื่อสุขภาพที่ดีสำหรับคนไข้โรคเบาหวาน เชื่อพี่ปลานะคะ